สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเรื่องอนุพันธ์ของฟังก์ชันตรีโกณมิติผกผันนะครับหรือ inverse ตรีโกณซึ่งก็มี หก ฟังก์ชันนะครับ คือพวก arc sin arc cos arc tan arc cot arc sec arc cosec เราก็มาท่องสูตรในการ diff หก ฟังก์ชันนี้นะครับ ก็มีตามนี้เลยนะครับ diff arc sin นะครับ ได้ หนึ่ง ส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสอง diff arc cos x ได้ลบหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสอง diff arc tan x ได้เป็น หนึ่ง ส่วนหนึ่งบวก x กำลังสอง diff arc cot x ได้เป็นลบหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสอง diff arc sec x นะครับได้ หนึ่ง ส่วน x square root x กำลังสองลบหนึ่งแล้วก็ diff arc cosec x ได้ลบหนึ่งส่วน square root x กำลังสองลบหนึ่งนะครับสังเกตว่ามันฝั่งนี้ฝั่งนี้มันต่างกันแค่ใส่เป็น หนึ่ง หรือลบหนึ่งแค่นั้นเองนะเนี่ย diff arc sin ได้ตัวนี้ พอ diff arc cos ก็แค่ใส่ลบหนึ่งแค่นั้นเอง นอกนั้นก็เหมือนเดิมนะครับทำนองเดียวกันนะ diff arc tan diff arc cot เนี่ยมันมันต่างกันแค่ใส่ หนึ่ง กับลบหนึ่งแค่นั้นเองนะ ที่อื่นเหมือนกันหมด ที่ผมใส่สีแดงนี่คือเป็นข้อควรระวังเหมือนกันนะครับ ก็คือเวลามันเป็น invert ตรีโกณเนี่ยมันมันมีการกำหนด range ที่นิยมใช้กัน สอง แบบนะครับในในในโดยเฉพาะในตรงนี้นะครับที่ที่ผมเขียนเป็นสีแดงไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้ากำหนด range อย่างหนึ่งเนี่ยสูตรเป็นแบบนี้นะครับ พอกำหนด range อีกอย่างหนึ่งเนี่ยไอ้ตรง x มันจะกลายเป็น absolute x ไปนะครับดังนั้นถ้าถ้ากำหนด range คนละแบบเนี่ยสูตรอาจจะต่างกันก็ได้นะครับ ดังนั้นก่อนที่นักเรียนจะทำเนี่ยไม่ว่าหนังสือเล่มไหนเนี่ยนักเรียนอาจจะต้องดูสูตรในหนังสือเล่มนั้นซะก่อนนะครับว่าเขากำหนด range แบบไหนแล้วสูตร diff เขาออกมาแบบไหนนะครับสำหรับในในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะเน้นที่มันเป็นสีน้ำเงินก็พอนะครับสำหรับคนที่อ่านหนังสือเล่มอื่นนะแล้วอ่านถึงเรื่องเนี่ยการ diff inverse ตรีโกณเนี่ยนะครับ จะต้องดูสูตรให้ดีก่อนนะเผื่อเขาใช้ range คนละแบบ ที่จริงคือ range ที่เราใช้ตอนมปลายอ่ะมันจะได้มันจะได้สูตรสีแดงนะครับแต่ว่าในคลิปนี้ผมใช้สูตรสีน้ำเงินตรงนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าในหนังสือที่อาจารย์อีกท่านหนึ่งใช้เนี่ยเขาจะใช้อีก range อีกแบบหนึ่งแล้วสูตรมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับซึ่งที่จริงถือว่าง่ายกว่าเดิมเพราะว่าจะได้ไม่ต้องใส่ absolute x แค่นั้นเองนะครับอ่ะท่องท่องหกสูตรนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันเลยนะครับเรื่องนี้ไม่ไม่ได้เน้นมากนะครับ แม้แต่ในแคลคูลัสก็เราก็แค่ให้นักเรียนท่องสูตร แล้วก็เอาสูตรไปใช้ให้ถูกต้องนะครับเอามาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ อย่างเช่นข้อหนึ่งเนี่ยผมให้ y เท่ากับ x กำลังสองคูณ arc sin สอง x บวกหนึ่งแล้วให้หา dy by dx ซึ่งก็คือ diff นะ ผมก็ diff เลยนะครับ ตรงนี้มันเป็น สอง ฟังก์ชันคูณกันนะ ฟังก์ชันแรกคือ x กำลังสองอีกฟังก์ชันหนึ่งผมก็มองเป็น arc sin สอง x บวกหนึ่งพอมี สอง ฟังก์ชันคูณกันเนี่ย ผมก็ท่องสูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับแล้วมันก็จะออกมาเป็น หน้านะครับ diff หลังอ้ออย่าลืม ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับว่า เวลาท่องสูตรถ้ามันเป็น x x ตรงนี้นะครับ ก็ท่องสูตรแค่นี้ แต่ว่าถ้ามันไม่ใช่ x ตัวเดียวเนี่ย ก็ต้องท่องสูตรรวมกับกฎลูกโซ่นะครับ ดังนั้นถ้า diff arc sin u ก็จะเป็น square หนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ u กำลังสอง du by dx ครับ แล้วก็พอ diff arc cos แล้ว u นะครับ ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ u กำลังสอง du by dx แล้วก็ diff arc tan u เท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งบวก u กำลังสอง diff arc cot u ก็เป็นลบหนึ่งส่วนหนึ่งบวก u กำลังสองคูณ du by dx อ่ะตะกี้ผมลืมพูด du by dx นะ แล้วก็ diff arc sec u ก็จะเป็นหนึ่งส่วน u square root u กำลังสองลบหนึ่งนะครับ แล้วก็คูณกับ du by dx พอ diff arc cosec u นะครับ ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วน u square root u กำลังสองลบหนึ่งคูณ du by dx นั่นเองนะครับ โอเค อ่ะ ก็คือคือเปลี่ยน x เป็น u แล้วก็คูณ du by dx ด้วยนะครับ เวลามันไม่ใช่ x ตัวเดียว นั้นอย่างเช่นข้อนี้นะครับที่ที่ผม จะท่องสูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าเนี่ย ตอน diff ตัวหลังนะครับ มันไม่ใช่ arc sin x เฉยๆนะงั้นเราต้องบอกว่า diff arc sin x ได้หนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสองเนี่ย พอ diff arc sin u ก็จะเป็นหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ u กำลังสองคูณ du by dx นะครับนะ ดังนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า diff arc sin u ได้หนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ u กำลังสองนะครับ คูณ du by dx คูณกับตัวนี้ครับ อันนี้ u นะครับ diff สอง x บวกหนึ่งได้สองนะครับอ่า แล้วก็บวกหลังนะครับ ก็จะเป็น arc sin สอง x บวกหนึ่ง diff หน้า diff x กำลังสองได้ สอง x นะครับ อีกรอบนะครับ เผื่อใครตามไม่ทัน ตอนนี้ผมมองเป็น สอง ฟังก์ชันคูณกัน แล้วก็ พอ สอง ฟังก์ชันคูณกันผมก็เลยท่องสูตรหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้า หน้าคือตัวนี้นะครับ พอ diff หลังนะ diff arc sin ได้หนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสองนะครับ แล้วก็พอ diff arc sin u นะครับ ก็เลยเป็นหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ u กำลังสองนะครับ แล้วก็ du by dx ก็คือ diff ตัวนี้นะครับ diff สอง x บวกหนึ่งได้สอง ต่อไปหลัง diff หน้านะครับ หลังก็ท่องมานะครับ diff หน้า diff x กำลังสองได้ สอง x ก็เสร็จแล้วนะครับ ที่เหลือก็แค่จัดรูป เอาสองคูณตัวนี้นะครับ เป็น สอง x กำลังสอง ตัวส่วนก็ลอกมาเฉยๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ จะเอา สอง x แปะตรงนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเดี๋ยวผมเอานี่มา constant นะ ผมเอาไว้ข้างหน้าแล้วกันนะครับ ก็จะเป็น สอง x แล้วก็ arc sin สอง x บวกหนึ่งนะครับ แบบนี้ ก็ได้จบข้อแรกนะครับ ต่อไปดูข้อสองนะครับ y เท่ากับ cos ของ arctan square root x แล้วให้ diff นะ ก็อื่นมันเป็น cos ก็ของฟังก์ชันเนี่ยก็ท่องสูตร diff cos ก่อนนะอ่า diff cos ได้ลบ sin diff cos u ก็ได้ลบ sin u คูณ du by dx นะครับ diff cos ได้ลบ sin นะครับ diff cos u ก็ได้ลบ sin u คูณกับ du by dx อ่า อีกรอบนะครับอันนี้ผมกำลัง diff ตัวนี้นะครับอ่าผมท่องสูตร diff cos ได้ลบ sin ก่อนนะเพราะมันเป็น cos ของตัวนี้นะครับอ่า diff cos ได้ลบ sin ดังนั้น diff cos u นะครับก็ได้ลบ sin u คูณ du by dx ก็คือ diff ตัวนี้ต่อนะ จากนั้นผมก็ ลอกอันนี้มาก่อนนะครับลบ sin arc tan square root x คูณกับ อ่า diff arc tan x ได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสองนะครับดังนั้นอันนี้ diff arc tan u นะครับ ก็ได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวก square root x กำลังสองนะหนึ่ง หนึ่งส่วนหนึ่งบวก u กำลังสองคูณกับ du by dx นะครับแบบนี้ อีกรอบนะครับเราท่องสูตรมาแล้วว่า diff arc tan นะครับ อ่า diff arc tan x ได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสองอันนี้อันนี้เป็น u นะไม่ใช่ x อ่า diff arc tan u ก็จะเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งบวก u กำลังสองคูณ du by dx อ่าที่เหลือก็คิดเลขเลยนะครับอันนี้ square root x กำลังสองก็ตอบ x เฉยๆเนาะดังนั้นตัวนี้เป็นหนึ่งบวก x ละ แล้วก็ diff square root x ได้หนึ่งส่วนสอง square root x นะดังนั้นถ้า ถ้าคิดตรงนี้ออกมาเลยนะอันนี้คือหนึ่งส่วนสอง square root x ส่วนตัวนี้มันก็จะออกมาเป็นหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x นะครับ ดังนั้นผมก็ได้ละ ตัวตัวเศษมีหนึ่ง หนึ่งแล้วก็ตัวนี้นะดังนั้นคูณกันเสร็จก็มี ก็เหลือแค่ ตัวนี้นะแล้วตัวส่วนก็คือมีอันนี้คูณกันนะครับ อ่าใครใคร ใครรู้สึกมันเลอะเทอะไม่ทันเนี่ยก็แค่ลอกอันนี้มาก่อนเนี่ยแล้วก็ เปลี่ยนจากนี่เป็นหนึ่งส่วนหนึ่งบวก x เปลี่ยนจากนี่เป็นหนึ่งส่วนสอง square root x เนี่ยเราค่อยคูณก็ได้นะครับอันนี้ผมคูณเลยแล้วกันนะ ก็จะเป็นลบ sin x นะครับ เอ้ยเดี๋ยวนะผมเขียนผิดผมเขียนผิดโทษครับขอโทษครับมันไม่ใช่ลบ sin x มันลบ sin ลบ sin ของ arc tan x นะครับโอ้เขียนผิด ขอโทษนะครับแต่นะเอาใหม่นะขอโทษครับอ่า diff cos u นะครับได้ลบ sin u นะครับคูณ du by dx แล้วก็ตรงนี้ผมไปไปเผลอเขียน x ตรงนี้นะไม่มีนะครับ มันคือ sin ของ arc tan square root x นะครับ แล้วก็หารด้วย มีตัวส่วนคือตัวนี้นะครับดังนั้นเอามาคูณกันก็จะมีสองแล้วก็ square root x คูณหนึ่งบวก x นะครับ ก็เสร็จก็จะเห็นว่าเหมือนในที่ผมเขียนไว้ตั้งแต่แรกตรงนี้นะครับนี่ ครับ ก็จบข้อสองนะครับใครจดไม่ทันกด pause ไว้นะครับถ้าจดทันแล้วก็ไปข้อสามกันเลยนะครับ อ่าต่อไปข้อสามนะครับ diff arc tan x ส่วน x กำลังสองนะครับ ผมก็มองเป็นสองฟังก์ชันหารกันนะครับ ผมก็เลยท่องสูตรล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสองนะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้อ่าล่างก่อนนะครับ ก็ลอกมา x กำลังสอง diff บนนะครับอ่าเราท่องไว้ละ diff arc tan x ได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวก x กำลังสองนะครับ แล้วก็ลบกับบนนะครับ diff ล่าง diff x กำลังสองได้ สอง x นะครับ แล้วก็ส่วนล่างกำลังสองก็คือเป็น x กำลังสี่ คราวนี้แล้วแต่เราละว่าเราจะจัดรูปแบบไหนนะ ถ้าคูณกันก่อนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น x กำลังสองส่วนหนึ่งบวก x กำลังสอง ลบกับ สอง x arc tan x นี่ แล้วก็ทั้งหมดหารด้วย x กำลังสี่ เอา x กำลังสี่ไปหารตัวนี้ แล้วก็เอา x กำลังสี่ไปหารตัวนี้นะครับ ตอนเดี๋ยวนะผมขอเขียนก่อนแล้วกันเนาะ ก็คือถ้าตอนหารตัวแรกมันก็จะมี x กำลังสี่โผล่มาตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้จะตัดกันเหลือ x กำลังสามนะครับ แล้วก็อันนี้ตัดกันเหลือ x กำลังสองนะครับ ดังนั้นอพอตัดกันเสร็จเนี่ยข้างบนเศษเหลือหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็จะมี x กำลังสอง หนึ่งบวก x กำลังสองลบกับ สอง arc tan x หารด้วย x กำลังสามนะครับ ใครจดไม่ทันกด pause ไว้นะครับ อ๋อแล้วก็จะทำให้เหมือนตัวที่ผมคูณตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็คือตัวนี้เหมือนกันละ สอง arc tan x ส่วน x กำลังสามนะครับ ส่วนตัวนี้เนี่ย ก็คือเราเอา x กำลังสองคูณเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็น x กำลังสองกับ x กำลังสี่ตามเนี้ยนะครับ อาจจะค้างไว้แค่นี้ก็ได้ หรือว่าจะคูณเป็นแบบนี้ก็ได้นะ ได้เหมือนกัน ได้ได้เหมือนกันหมดนะครับคำตอบถูกต้องทั้งคู่ อ่าก็เลยจบข้อสามนะครับ เดี๋ยวไปข้อสี่เลยนะครับ ข้อสี่นะครับ โจทย์ก็คือ y เท่ากับ x กำลังสอง arc cosec x ไล่ให้ diff นะครับ ก็ diff เลยนะครับ มันเป็นสองฟังก์ชันคูณกันนะครับ ก็คือมี x กำลังสองคูณกับ arc cosec x นะครับ ผมก็ท่องสูตรหน้า diff หลังนะครับ แล้วก็บวกกับหลัง diff หน้า หน้านะครับ diff หลังอ่า diff arc cosec x นะครับ เราท่องมาแล้วว่าคือลบหนึ่งนะครับ ส่วน x square root x กำลังสองลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ บวกกับหลังนะครับ diff หน้านะครับ x กำลังสองได้ สอง x เรียบร้อย อีกรอบนะครับ หน้านะครับ แล้วก็ diff หลังได้ตรงนี้ บวกกับหลังนะครับ แล้วก็ diff หน้า จากนั้นก็เอารวมกันนะครับ ก็จะเป็นเอา สอง x คูณตัวนี้นะครับอ่ามันก็จะเหมือนตัวนี้นะสมมติเราอยากเขียนให้เหมือนในที่ผมเขียนไว้แล้วกันนะ ก็คือเอา สอง x คูณตัวนี้ แล้วก็เอามาเขียนเป็นตัวแรกนะครับอ่าอันนี้มันบวกกันอยู่นะ ดังนั้นมันเป็นตัวนี้บวกกับตัวนี้ ดังนั้นเราเอาสลับที่กันได้นะครับ มันก็จะเป็น สอง x นะครับ แล้วก็ arc cosec x อ๋อ ไป ขอโทษครับ ลบก่อน นะครับ อันนี้ อันนี้คูณกันได้ตัวนี้ แล้วก็อันนี้เอา x ตัดกันนะครับ เหลือ x แล้วก็คูณกับลบหนึ่งก็เป็นลบ x นะครับ ก็จะเห็นว่าเหมือนตัวนี้แล้วนะ สอง เอ็กซ์ นะ cosec x แล้วก็ลบ x ส่วน square root x กำลังสองลบหนึ่ง คราวนี้แค่ข้อควรระวังเฉยๆนะว่าถ้าเกิดว่าเรา ใช้อีกสูตรหนึ่งเนี่ยที่ที่อาจจะอ่านในหนังสือเล่มอื่นแล้วเขากำหนด range ของ arc cosec ไม่เหมือนกันนะซึ่งซึ่งก็เป็นการ ได้คำตอบที่ถูกต้องอีกแบบหนึ่งนะมันขึ้นอยู่กับการกำหนด range สูตรมันมันก็จะมีแค่ absolute x ตรงนี้ติดไว้แค่นั้นเองนะดังนั้นตรงนี้ก็อาจจะกลายเป็น ลบ absolute x แค่นั้นเองนะครับนะ ก็ มีแค่นี้นะครับเรื่องนี้ไม่ค่อยได้เน้นอะไรเท่าไหร่นะครับก็คือท่องสูตรแล้วก็ ท่องสูตรดิฟแล้วก็เอาไปใช้ให้เป็นแค่นั้นเองนะครับงั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ